อย่าเอาความทุกข์ของตัวเองไปซ้ำเติมคนอื่น ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนต่างมีความทุกข์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกภายในใจ บางครั้งเมื่อเราทุกข์ เราอาจเผลอระบายออกด้วยคำพูด หรือการกระทำที่ทำร้ายคนรอบข้าง โดยไม่ตั้งใจ เช่น พูดประชด พูดตัดพ้อ หรือแสดงอารมณ์ใส่ใครสักคน เพียงเพราะเราอยากให้เขารู้ว่าเรากำลังลำบาก แต่ความจริงแล้ว การเอาความทุกข์ของเราไปซ้ำเติมคนอื่น ไม่ได้ทำให้ความทุกข์ของเราลดลง กลับกลายเป็นเพิ่มภาระใจให้เขาต้องรับน้ำหนักของเราด้วย ลองเปลี่ยนจากการส่งต่อความทุกข์ มาเป็นการส่งต่อความเข้าใจและเมตตาแทน แม้เราจะไม่สามารถยิ้มได้กว้างในวันที่ใจหนัก แต่เราก็ยังเลือกได้ที่จะไม่ทำให้คนอื่นต้องแบกทุกข์เพิ่ม เพราะในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่มีปัญหา การเลือกไม่ซ้ำเติมใคร คือการทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นทีละเล็กทีละน้อย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ไม่จองเวรแม้ถูกเบียดเบียน ก็ชื่อว่าชนะด้วยธรรม ธรรมบท ข้อ สองร้อยยี่สิบสาม